ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่มานะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าโชว์สดๆเลยเมื่อสักครู่
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนแรกหนูเคยแบบบอก sneak peek ไปแล้วว่าแบบกำลังจะมีโปรเจกต์มาเร็วๆมากๆ แล้วก็เร็วทันใจมากๆเลยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงภาชนะด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงหนึ่งในโปรเจกต์ Ally in the 90s เป็นเพลงดาวค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมค่ะแต่ละเพลงเป็นเพลงที่หนูเองก็เกิดไม่ทันเหมือน
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูเคยฟังเพลงผ้าเช็ดหน้าค่ะ ตอนแบบเห็นพี่โบพี่จอยซ์เขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ร้องเพลงนี้แล้วหนูก็แบบเต้นมันมากเลยค่ะตอนเด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เพลงดาวก็คือมาฟังปีนี้ค่ะ มาฟังแบบก่อนที่จะคิดโปรเจกต์นี้ด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็ได้แบบ ลองร้องดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอมีโปรเจกต์นี้ก็เลยเลือกเพลงนี้เลยค่ะ
อืม
แล้วเรามีแบบการเฟ้นหาเพลงแต่ละเพลงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็เหมือนทีมทั้งสองค่ายก็ช่วยหนูด้วยค่ะ แล้วก็เพลงผ้าเช็ดหน้าก็คือชอบอยู่แล้วแล้วเพลงดาวก็ชอบด้วยอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกสองเพลงนี้ให้มาทำเป็นเวอร์ชั่นของแอลลี่ค่ะ
อืมค่ะ
เรียกว่าฟรุ้งฟริ้งสดใสสไตล์เราเลยเนาะ
ใช่ค่ะฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยค่ะ ถ้าดูจาก MV ก็คือแบบจะเป็นแนวสดใสมากๆเลยค่ะ
เป็นไงคะสำหรับการซ้อมเต้นเห็นว่า
เห็นบอกว่า MV
ค่ะ
ต้องแกะท่าอะไรเองด้วย
ใช่ค่ะก็ครูที่เกาหลีเขาส่งท่ามาให้ค่ะแล้วหนูก็ได้แบบแกะท่าเองแล้วก็ได้เรียนทางออนไลน์ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าใน MV เราเปลี่ยนไปหลายชุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนไป เจ็ดหกชุดหกชุดเจ็ดชุดค่ะประมาณนั้นก็คือวันนั้นแบบยาวนานมากๆเลยค่ะแต่ว่าพอเห็นผลลัพธ์แล้วทุกคนแบบชอบกันก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืมชอบซีนไหนชุดไหนเป็นพิเศษไหมคะแอล้ลี่
โอ หนูน่าจะชอบอันที่แต่งเป็นพี่โบพี่จอยซ์มากที่สุดค่ะเพราะแบบสไตล์การแต่งตัวก็คือหนูก็แต่งประมาณนั้นอยู่แล้วแล้วหนูชอบแบบเหมือนที่พี่ทำผมค่ะก็ชอบติดกิ๊บชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะพอได้ทำก็คือแบบ
อา ค่ะ อะฮะ อือฮึ
ชอบมากเลยค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับโปรเจกต์เพลงดาวล่ะคะเป็นอะไรพิเศษบ้างไหมอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลย ค่ะ <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็น feel แบบสไตล์อลี่เพราะว่าจริงๆแล้วอลี่ยังไม่เคยมีเพลงช้าเลยค่ะก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงอลี่แบบช้าๆสไตล์แบบ R&B นิดๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังคงสุดความสดใสไหมหรือว่ายังไง
อืมน่าจะยังมีความสดใสอยู่ค่ะแต่ว่าก็ จะเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินอลี่ร้องมาก่อนหรือเห็นมาก่อนค่ะ
อืมเป็น
โอ้
ค่ะเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยไหมคะของเพลงนี้
ใช่ค่ะ ก็เพลงนี้อยากจะให้ทุกคนแบบได้ฟังแล้วรู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็ได้เต้น
อือฮึ
กับเพลงไปค่ะแล้วก็เหมือนต้อนรับปีใหม่ก็จะเป็นแบบเพลงแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วซิงเกิลต่อไปเราเตรียมตัวมากน้อยแบบไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ comeback ใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่สามารถกลับไปได้ก็เลยยังไม่มี plan แบบ เป๊ะๆว่าจะต้องทำอะไรบ้าง comeback จะเป็นยังไงค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนี้ก็จะโฟกัสที่โปรเจกต์ Ally in the 90s ก่อนใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะมีออกมาให้ทุกคนดูอีกค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ <laughs>
ถามถึงการถ่ายทำ MV อะ ค่ะที่แบบว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่อะ
อ๋อใช่ค่ะ คือตอนแรกหนูก็คิดไม่ออกเลยค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นแบบ 360 องศาด้วยเป็น VR ด้วยก็คือสามารถใส่แว่นแล้วก็แบบมองรอบๆก็คือมีเหมือนมีแอลลี่4คนค่ะ <laughs> ก็คือถ่ายหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าพอมาดูด้วยกันแล้วมันเจ๋งมากๆเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็สามารถไปลองได้ที่แอป AIS 5G Play VR ค่ะ
สุดท้ายต้องบอกเลยว่าเพลงครั้งนี้ค่ะผ้าเช็ดหน้าไม่เหมือนการให้ผ้าเช็ดหน้าแบบเมื่อก่อนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ก็การให้ผ้าเช็ดหน้าครั้งนี้จริงๆแล้ววันนี้มี merch ที่ทุกคนสามารถซื้อได้คือเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วก็สามารถเย็บชื่อตัวเองค่ะ แล้วก็ Line ID ตัวเองลงไปได้ด้วย เพราะว่าเหมือนครั้งนี้เราอยากจะให้การให้ผ้าเช็ดหน้าเป็นแบบวิธีการบอกรักหรือบอกชอบใครสักคนค่ะ ก็สามารถแบบเขียนชื่อตัวเองเขียน Line ID แล้วก็ไปวางแล้วก็วิ่งได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะสุดท้ายแล้วให้แอลลี่อวยพรปีใหม่แฟนๆที่รอติดตามผลงานของเรา
ค่ะ ได้ค่ะ
comeback ของเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่คอย support แอลลี่นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม comeback ของแอลลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์ Ally in the 90s ที่มีเพลงผ้าเช็ดหน้ากับเพลงดาวด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลง แล้วก็ขอให้ปีใหม่ปี 2021 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ